สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาแล้ว โอ้รถคันนั้นบูมาเลยวะ
ครับ
เอาน้ำมาทางนี้ ลงเลยวะ
อันนี้ซื้อบ้านยังครับ เอาเดี๋ยว FC ผมต้องคนเบิ่งไว้สดอยู่เดี๋ยว
ชุมชนขี้เหล็กน้อยมิตรภาพครับ
ฝากด้วยนะครับ FC ผมนะครับ ขี้เหล็กน้อยมิตรภาพ
ได้ก็ได้เนี่ยขนมเล็กน้อยเนี่ย
ได้ครับขอน้ำนะครับ
มาหนูมา ขอบคุณนะคะ
<laughs>
ครับครับเป็นกำลังใจให้เด้อครับครับผมครับเป็นกำลังใจพี่น้องเข้าครับขออนุญาตเดินทางต่อนะครับ
โอ้ย
พี่น้องครับขอมือพี่น้องเนี่ย กำลังใจกันขอทิ้งกัน ครับครับ ตอนนี้อยู่ที่หมู่บ้านขี้เหล็กน้อยมิตรภาพเนาะตำบลในเมืองเนาะ อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับ ฝากฟังเพลงใส่ไอ้เด้อ
เดี๋ยวครับ
เลื่อนความฟ้า สำหรับพี่น้องนะครับนี่แหละครับคือบรรยากาศเอาเดี๋ยวไอ้กินน้ำแล้วบ่กินน้ำแล้วบ่เอาน้ำโอ้เป็นกำลังใจนะครับเด้อเป็นกำลังใจไอ้เด้อเป็นกำลังใจเด้อ
พลาดแล้วกูใส่กางเกงขายาวมา มื้อนี้ลงพื้นที่ครับ
ครับตอนนี้เราอยู่ในดูครับบรรยากาศน้ำนะฮะมวลน้ำนะครับ
หมานบ่
ครับเป็นกำลังใจพี่น้องครับตอนนี้ ครับเอาบรรยากาศให้ FC ผมทั่วประเทศได้รับชมนะครับว่า พี่น้องเรานะครับชาวจังหวัดชัยภูมินะครับไม่ใช่ว่าน้ำยังลดนะครับตอนนี้เขายังได้รับผลกระทบนะครับดูครับมาดูบรรยากาศมวลน้ำครับนี่คือหมู่บ้านของพวกเขาไร่นาของพวกเขานะฮะหนักเลยนะครับ ฝากกดแชร์ไปให้หลายๆท่านนะครับผู้ใจดีอีกหลายๆคนเผื่ออยากจะเดินทางลงมาช่วยนะครับ ชัยภูมิยังวิกฤตอยู่นะครับหมู่บ้านยังโดยได้รับน้ำท่วมหนักนะครับไม่ใช่ว่าวันนี้น้ำลดนะครับตอนนี้ไม่ได้ลดนะครับบนถนนยังท่วมนะครับ
อู้คันนั้นมาเสยว่ะ
แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน นะครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องเฮาฝากเป็นกำลังใจพวกผมนี่นะครับเด้อ เป็นกำลังใจพวกผมนะครับจากไหนก็ฝาก FC ผมฝากเขาไปฟังเพลงลืนความฟ้าใน
มันสิมาจังไดล่ะ
YouTube เลยนะครับเด้อ
มันขึ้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 น
ฝากดันสู่ 100,000 วิวแรกมื้อนี้ครับ
เอาน้ำมาครับเอาน้ำมา
ก่อนเที่ยงให้ฮอดแสนเด้อพี่น้องซอยผมนี่เด้อ
ยกปากโชว์แน่ยกปากโชว์แน่
นะครับ
ยกยกยกให้เบิ่งแน่ยกให้เบิ่งแน่
ยกสะดุ้งโชว์แน่ค่ะ
เดี๋ยวฟังเด้อ ไอ้ว่าพวกอีกบ่โดนพวกเขาสิได้ลงไปอยู่รถกันนั่นซอยกัน บางทีครับเราลุยมา
เก่งจังเลยมาถึงนี่แล้วล่ะ
โฟวิวเว้ยโฟวิวเว้ยวิวในตัว โฟวิวโฟวิว
ฝากด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ชาวบ้านทางจังหวัดชัยภูมินะครับส่งกำลังใจให้พี่น้องเขา หงดูหลังบ้านด้วยนะ หงตอบ ด้วยดูโทรศัพท์ของเขาด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็คือบรรยากาศน้ำท่วมนะครับ ตอนนี้ลุยในพื้นที่นะครับนี่คือบรรยากาศนะครับหลายๆคนก็คงคิดว่าชัยภูมิยังน้ำลด
เออ
ยังอีกมีอีกหลายหมู่บ้านนะครับที่ได้รับผลกระทบนะครับ
อู้เลิกลงเรื่อยได้นี่อู้คันนั้นมาได้บ่น้อ
ผมอยู่ในพื้นที่หลังเขาเรียกว่ากำลังจะไปหลังโซน MG มาสั่น ผมกับมาจักหรอกครับ มันว่าของนักมาสั่น หมู่บ้านที่มันก็เลยรับผลกระทบ วันนี้ผมเหมาก๋วยเตี๋ยวมาอีกนะครับเดี๋ยวสิพี่น้องอยากกินก๋วยเตี๋ยวร้อนๆอีกเด้อ
มาสูบน้ำแล้วนะ
รอกินก๋วยเตี๋ยวร้อนๆนะครับ
สูบน้ำแล้ว
เครื่องสูบน้ำกับมุ่นพวกเครื่องสูบน้ำ ลอยองลงองลงนี่บุญ
กำลังเอานี้ว่าท่าน
ดูบรรยากาศครับนี่ครับคือมวลน้ำท่วมไปหมดนะฮะหมู่บ้านชุมชน ได้รับผลกระทบหมดนะครับ
เปียกเลยนะเปียกเลย
โอ้กลางว่าง ตอนนี้ผมจะอยู่โซนหลัง
ยอดเลยได้หลายแล้วอันนี้เหรอ
โรงพยาบาลนะครับ
ไหนมันลอยน้ำ
ขาวลอยมา
ชัยภูมินะครับตอนนี้อยู่ด้านหลังโรงพยาบาลชัยภูมิด้านหน้าผมที่ผมกำลังมองเห็นอยู่จะเขียนว่าโรบินสันชัยภูมินะครับผมก็ไม่ทราบหรอกครับว่าอยู่แถวไหนแต่สิ่งที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือ ผลกระทบที่ได้จากน้ำมวลน้ำที่มันไหลมานะฮะ แต่จะไหนก็ฝากเพลงลืนความฝ่านะครับก่อนเที่ยงขอ100,000วิวแรกนะครับ แช่ดันฟังงานดีนะครับงานคุณภาพนะครับฝากให้นะครับเด้อลืนความฟ้าใน YouTube ครับลามินต้นแก้วนุ่นนันทพรครับ ก่อนเที่ยงขอ100,000วิวแรกนะครับ พี่น้องครับให้กำลังใจผมในเด้อครับเด้อขอไปฟังเพลงปันวิวเพลงลืนความฟ้าให้ผมในเด้อ ขอก่อนเที่ยงนี้100,000วิวแรกผมก็ดีใจแล้วครับ
คุยกันแล้วเนี่ย
ใช่
มาได้บ่น้อคันนั้น
บรรยากาศถ่ายด้านในครับทีมงานนะครับหมูเอ็มนะครับหมูเอ็มนักรบก็มานะครับ วันนี้นะฮะนี่ครูที่ มีปัญหากันกับไอ้จอบนะครับก็มานะครับวุฒิกาลสินธุ์ก็มานะครับ
ท่านโลก
เสียปุ๊ก็มานะครับ
ท่านโลกท่านโลก
เมกอภิสิทธิ์ก็มานะครับเมกอภิสิทธิ์ก็มาน้องติ๊กก็มา น้องหงก็มาสาธิตก็มานะครับ เชนจังแทนกกกล้วยก็มา ส่วนนี้ขอเสียงปรบมือแรงๆให้กับพ่อครัวก๋วยเตี๋ยวผัวเมียคู่นี้หน่อยนะครับ เหมามาจากอำเภอบ้านเข้าเลยนะครับ ฝากแชร์ไปพี่น้องฝากแชร์ไปแชร์ให้พี่น้องเห็นกล้องจับนิ่งๆจับบรรยากาศตรงนี้คือโรงพยาบาลชัยภูมินะครับ น้องๆค่ายเพลงตอนนี้ music ครับลืมไปครับเจ้าของเพลงหลืนความฟ้านะครับก็มานะครับ ลาวินต้นแก้วนะครับฝากแชร์เป็นกำลังใจให้น้องวันนี้นะครับเด้อ ก่อนเที่ยงนี้ขอ100,000วิวแรกเลยนะครับ สวัสดีครับ
โอ้รถคันนั้นสู้ตายว่ะ
ตอนนี้ผมอยู่ที่ ในเมืองชัยภูมินะครับ ถ่ายเลยนะครับนี่คือบรรยากาศ เมืองผู้กล้าพญาแล มาฮอดเลยเด้อเอาไอ้สวัสดีครับเป็นกำลังใจให้ครับไอ้ สวัสดีสุดยอดได้โอ้เพื่อนแล้วเนี่ย สายที่สายต่ำมาแต่ ผมกำลังใจให้ไอ้ตำรวจชัยภูมิเข้านะครับเนาะ สุดยอดเลย
โอ้นี่ไม่ใช่ไปน้ำรถ ไปอีกเขียนไว้ไหน เอ้ามันคืออยู่ฝั่งนั้น
เด็กมันถือแดดแน่นอนแล้วบางแหล่เลย แต่ว่าเป็นยังดอกผิวแหล่ว่าอย่าให้นั่นแหล่ว่า
ว้ายอะไรพี่
บรรยากาศครับตอนนี้เรา รถกำลังพามุ่งหน้านะครับฝากแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี พี่น้องเจ้พุ่มเบิ่งไล่สดหลายครับฝากกดแชร์กดไลค์ไปครับผมมาเป็นอย่างดอกผมอยากให้พี่น้องทางโปรตุเกสทางสวีเดน ทางอิตาลีคนไทยเฮาได้รับรู้ว่าตอนนี้พี่น้องทางชัยภูมินะครับ จะได้รับผลกระทบหาเทือเปิดมีหมูวิพวกสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ย
ครับบรรยากาศตอนนี้นะฮะ อยู่ที่ในตัวจังหวัดชัยภูมินะครับ พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบนะฮะ ดูน้ำฝั่งมวลด้านนู้นดิครับ หนักเลยนะฮะตอนนี้ฝากกดแชร์ไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปนะครับนี่คือน้ำนะครับ ยังไม่ได้ลดเลยนะครับได้รับผลกระทบหนักเลยนะฮะ พื้นที่จังหวัดชัยภูมินะครับสิ่งที่ท่านเห็นตอนนี้จาก ไลฟ์สดของจอห์นนี่มือปราบนะครับ คือบรรยากาศของดูสะพานสิครับท่านมองเห็นสะพานไหมฮะ นั่นแหละครับ คือระดับน้ำนะครับที่ท่วมหมู่บ้านชุมชนของเขานะฮะ ฝากดันเพลงลืนความฝ่านี้นะครับก่อนเที่ยงนี้ขอ100,000 วิวนะครับเด้อซอยผมเนี่ย นะครับ ก่อนเที่ยงนี้ขอแค่100,000 วิวก่อนพอนะครับ ดันซอยนี้นะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับเป็นกำลังใจให้เจ้าของเพลงน้องนักร้องก็นั่งอยู่นี่แหละครับลามินต้นแก้วกับมาซอยพี่น้องเฮาอยู่ทางชัยภูมิ นายห่างจอนนี่ก็อยู่ชัยภูมินี่แหละครับ จังไดก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องเฮาคือกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ไปนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในพื้นที่ ที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมของจังหวัดชัยภูมิเฮา เอาของเอาแนวกินแซ่บๆมาฝากมาต้อนพี่น้องนะครับนอกเมื่อคืนผมก็ไปที่อำเภอบ้านเป้า นะครับเมื่อคืนผมก็ไปที่อำเภอบ้านเป้าครับสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม นะครับตอนนี้ผมเอาบรรยากาศนะครับที่ได้รับผลกระทบของพื้นที่น้ำท่วมนะครับเดินทางมาจากจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมทีมงานจอห์นนี่มิวสิกนะครับและทีมงานจอห์นนี่มือปราบและทีมงานเสียผู้เจลินนะครับ
อ้าวมันไม่ไหว มันไม่ไหววะ
เราเดินทางมาให้กำลังใจถึงแม้ว่ากำลังใจเล็กน้อยไม่สามารถที่ให้มวลน้ำลดลงได้แต่มันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ก็คือโมเลกุลแห่งความมีกำลังใจความมีน้ำใจให้กันนะครับตอนนี้ผมอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดชัยภูมิตอนนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองนะฮะอำเภอเมืองที่ได้รับผลกระทบหนักนะฮะเรากำลังเดินทางที่ไปให้กำลังใจอีกหลายๆชุมชนหลายๆหมู่บ้านวันนี้ก็ได้ทั้งข้าวสารอาหารแห้งตลอดจนเครื่องดื่มและก็เอาก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวจะไปตั้งโรงทานนะฮะให้กับพี่ๆน้องๆวันนี้ก็เหมาก๋วยเตี๋ยวมาจากอำเภอบ้านเข้านะครับมาให้กำลังใจพี่ๆน้องๆนะฮะ นะครับตอนนี้มวลน้ำก็หนักนะครับ
เนาะเรียบร้อยแล้วจริง
โอ้สไลด์เลย
ไป
บ่รอดบ่รอด
ไปไม่ได้หรอกเรื่องเนี้ย
นะฮะก็เห็นน้ำใจที่พี่ๆน้องๆมีให้กันเราก็รู้สึกชื่นใจครับ
รับจ้าง
นะครับ ช่วงนี้ผมกับภารกิจหลายเวลามีน้อยถ้าหากผมมีเวลามากสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับหากมีเวลามากกว่านี้คงจะลุยได้อีกหลายวันกว่านี้ครับ วันนี้ก็คงจะต้องเสร็จสิ้นภารกิจดึกนี้ก็คงจะพากันเดินทางกลับอุบลราชธานีนะฮะด้วยภารกิจที่รัดตัวนะฮะ2 วัน 2 คืนก็คงจะถือว่าได้ให้กำลังใจนะครับให้กับพี่น้องเรา นะครับขอเป็นกำลังใจนะครับเด้อ จังไหนก็ฝากฟังเพลงลื่นความฟ้าฝากดันฝากฟังฝากแชร์ให้ด้วยนะครับเด้อ นะผมปล่อยไปแล้วในช่องทาง YouTube พิมพ์เข้ามาลื่นความฟ้าเลยครับ บทเพลงเพราะๆบทเพลงซึ้งๆ MV ดีๆนะครับไปดูว่าเรื่องราวของไอ้จอบกับน้องแอนนาบทสุดท้ายลงเอยอย่างไรนะครับ นะฮะตอนนี้อยู่ใน